ขั้นตอนที่ 1 ใส่มูลวัวจำนวน 10 กระสอบ ซึ่งในมูลวัวมีธาตุไนโตรเจน ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตและสร้างเซลล์ของจุลินทรีย์ ซึ่งจะทำให้การย่อยสลายของวัตถุดิบเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทำการเกลี่ยมูลวัวให้ทั่วเพื่อเตรียมสำหรับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 2 ผสมสารเร่งซุปเปอร์พอดอ1 1 ซองต่อน้ำ 20 ลิตร 1 ซองสามารถผลิตปุ๋ยหมักได้ 1 ตัน โดยวิธีการเราเทผงพอดอลงไปในถังที่มีน้ำ 20 ลิตร แล้วคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นใช้บัวรดน้ำ ตัก รดให้ชุ่ม ขั้นตอนที่ 3 ใส่ใบไม้หรือเศษพืชทางการเกษตรต่างๆ ลงทับถมกัน 1 ชั้น และใน 1 ชั้นมีความหนา 10 เซนติเมตร โรยใบไม้ให้ทั่วและเกลี่ยให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 4 รดน้ำกองปุ๋ยทุกเช้า แต่ถ้าในช่วงฤดูฝนให้ลดขั้นตอนนี้นะครับ น้ำก่อให้เกิดความชื้น ซึ่งความชื้นจะช่วยย่อยสลายได้ดีครับ ขั้นตอนที่ 5 โรยปุ๋ยสูตร 4600 ซึ่งในปุ๋ยสูตร 4600 นะครับ มีส่วนช่วยในการย่อยสลาย เร่งการย่อยสลายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ปุ๋ยจะใช้ระยะเวลาการหมักทั้งหมด 60 วันขึ้นไป หากต้องการใช้ปุ๋ยหมักให้พักการถมชั้นสุดท้ายไว้ก่อนนะครับ และก่อนนำปุ๋ยไปใช้ควรวัดอุณหภูมิทุกครั้งว่ามีความร้อนสะสมอยู่หรือไม่ หากมีความร้อนสะสมอยู่ให้นำไปผึ่งในที่ร่ม 1-2 วันแล้วจึงนำไปใช้ครับ ข้อควรระวัง 1. ห้ามวางเศษพืชหนาเกินไป เพราะจะทำให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในมูลสัตว์ไม่สามารถเข้าไปย่อยสลายเศษพืชได้ ข้อ 2 ห้ามทำกองปุ๋ยใต้ต้นไม้ เพราะความร้อนของกองปุ๋ยอาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้ครับ และข้อ 3 ห้ามระบายความร้อนจากปุ๋ย เพราะความร้อนจะช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีมากขึ้น ขอบคุณครับ
กินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจประดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย
ใช้กันนะครับ เฮ้